ถ้าถามว่าสับสนไหมนะคะในการเกิดขึ้นของ Eco Brand เนี่ยจริงๆแล้วเราเฝ้ารอมากกว่านะคะเพราะว่าทั้งหมดมันคือเนื้อแท้ทั้งหมดมันคืองานจริงๆที่พวกเราอยู่ในหน้างานแล้วทำแล้วดูเหมือนว่าพวกเรามองเป้าหมายอันเดียวกันเพียงแค่ว่าเอ่อเป้าหมายเหล่านี้มันจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อมีการสื่อสารอย่างเป็นระบบมีระบบในการตรวจสอบแล้วก็มีข้อมูลที่โปร่งใสชัดเจนนะคะแล้วก็ในเรื่องของความยุติธรรมทางด้านการค้านะคะมันเป็นสิ่งที่โลกทั้งโลกเรียกร้องผู้บริโภคเองก็เรียกร้องเขาก็อยากจะเห็นข้อมูลที่ชัดเจนเชื่อถือได้นะคะก็ โดย ฮิวคอฟ เองนะคะต้องขออนุญาตแบบแนะนำตัวเองด้วยนิดนึงนะคะว่าเป็นบริษัทเอกชนที่ทำงานในพื้นที่สูงมากว่า ห้าสิบ ปีปุ่นเป็นรุ่นที่สองแล้วนะคะก็จริงๆเริ่มตั้งแต่ตอนที่โครงการหลวงนะคะกำเนิดขึ้นแล้วก็เราเป็นพ่อค้าเอกชนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยก็ถูกชักชวนเข้าไปส่งเสริมร่วมกันกับโครงการต่างๆของภาครัฐเพราะฉะนั้นเราเกิดมาตั้งแต่ในยุคฝิ่นนะคะ อ่า น่าจะอยู่ อ่านะคะเราเกิดมาตั้งแต่ในยุคฝิ่นนะคะเอ่อตั้งแต่ที่เขาบอกว่าเอ๊ะจะเปลี่ยนฝิ่นให้กลายเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่นะคะซึ่งในวันนั้นเนี่ยก็มีการเอาหลายพืชมาส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นพืชระยะสั้นหรือไม้ยืนต้นเราก็ยังไม่รู้คำตอบว่าอะไรที่มันจะทำให้ทุกคนลืมตาอ้าปากได้นะคะแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความเสียสละของภาคเกษตรนะคะวันนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าปลูกมะเขือเทศปลูกข้าวโพดหรือปลูกกะหล่ำหรือปลูกถั่วมันลงไปข้างล่างจะมีคนซื้อหรือเปล่านะคะปลูกไม้ยืนต้นอย่างกาแฟนี่ยิ่งหนักเลยเพราะว่ากาแฟเนี่ยไม่มีแม้แต่คนกินนะคะไม่รู้ด้วยว่าต้องแปรรูปตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าตอนที่เราส่งเสริมกันเนี่ยคุณพ่อปุ่นก็เข้าไปช่วยนะคะทำงานด้วยแล้วยังไม่รู้เลยว่ากาแฟต้องเอามาแปรรูปก่อนถึงจะไปขายได้เรานึกว่าเหมือนกับสินค้าเกษตรอื่นซื้อมาแล้วก็ขายไปนะคะก็ วันเวลาก็ผ่านไปพวกเราเริ่มจากการสร้าง supply แล้ววันนี้นะคะ demand ก็ตอบรับเข้ามาแต่เพียงแค่ว่า เราก็จะเห็นภาพที่ซ้อนเข้ามาในขณะที่เรากำลังเร่งรีบกับ supply มันมีพืชที่เหมือนกับว่าไม่พึงประสงค์นะคะเข้ามาด้วยเพราะว่ามันมีเรื่องราวของการเผาหลังจากการเก็บเกี่ยวนะคะด้วยปริมาณของความต้องการเพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการที่อาจจะไม่สอดรับกับโครงสร้างของทรัพยากรธรรมชาติเราเนี่ยมันก็อาจจะเป็นในเชิงของการทำให้เกิดผลสะท้อนกลับที่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นักซึ่งคุณเชื่อมั่นว่าพวกเราซึ่งทำงานอยู่ในพื้นที่ด้วยกันไม่ค่อยอยากเห็น นะคะเราไม่อยากเห็นลูกหลานเราต้องอยู่ในสภาพของเมืองหมอกควันนะคะไม่ใช่หมอกอย่างสมัยก่อนแต่มันเป็นควันพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะแล้วตอนนี้ข้างบนดอยกับข้างล่างเนี่ยบางทีเราเองก็เอ๊ะตกลงว่ามันเป็นควันที่มาจากรถยนต์หรือว่าเป็นการเผาข้างบนนะคะก็ ความชัดเจนตรงนี้มันต้องทำให้ออกมา ในภาพที่พึ่งพาอาศัยอยู่ร่วมกันอย่าง มีความสุขนะคะเราเรียกมันว่าความสุขนะคะก็คือว่าทุกคนในสังคมมีความพึงพอใจกับการเป็นอยู่ของตัวเองไม่ว่าจะอยู่บนดอยหรืออยู่ข้างล่างดังนั้น ตัวบริษัทเองเนี่ยก็เริ่มต้นตั้งแต่ day one แล้วก็เห็นภาพการเดินมาของธุรกิจนะคะก็เราอยากจะเห็นการที่มันสุดท้ายมันเป็นภาพเดียวกันค่ะ นะคะว่าไอ้ความยั่งยืนที่พวกเราคุยกันตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยภาพสุดท้ายที่เราอยากเห็นมันคือภาพอะไรหลายๆครั้งเจ้าหน้าที่สวพสพาปุ่นขึ้นไปบนดอยพวกเรานั่งอยู่ด้วยกันบนพื้นเราคุยกันว่า จริงๆแล้วเนี่ยทำงานกันแทบตายเนี่ยนะคะเข้าแปลงเข้าสวนทำเพื่ออะไรทุกคนกลับมาหาครอบครัวหมดเลยนะคะทุกคนพูดถึงเรื่องลูกหลานเราเองคนข้างล่างเนี่ยเราก็มองเรื่องเหล่านี้เพราะนั้นจริงๆเป้าหมายเราเป็นเรื่องเดียวกัน นะคะก็เลยทำให้เราชัดเจนแล้วก็มุ่งมั่นแล้วก็ เดินเข้าหาการทำงานร่วมกันรวมไปถึงภาครัฐด้วยนะคะตัวธุรกิจเองก็สองเจนแล้วนะคะอันนี้เป็นภาพ ภาพสมัยตอนเริ่มเริ่มนะคะค่ะตัวปุ่นก็เด็กน้อยที่ได้เดินมีโอกาสได้วิ่งไปเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ตัวธุรกิจเองก็เริ่มมาทำในเรื่องของภาคสังคมมากขึ้นเพราะเราเชื่อมั่นว่าธุรกิจที่ยั่งยืนเนี่ยทำแต่เรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมไม่ได้นะคะเราต้องอยู่ร่วมกับสังคมชุมชนที่เป็นนิเวศของเราทั้งหมดดังนั้นก็เลยทำให้เราขยายงานแล้วก็ ทำงานหนักแน่นกับเจ้าหน้า